เหตุผลตามลำดับครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ท่านสรรเพชญ บุญญมณีเชิญครับ แถลงเหตุผลครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับกับผมนายสรรเพชญ บุญญมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอใช้โอกาสนี้เสนอญัตติ เพื่อขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน อันเกิดจากลิงที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวและพื้นที่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืนครับท่านประธานที่เคารพครับ เหตุผลที่กระผมและเพื่อนสมาชิก ต้องเสนอญัตติเพื่อศึกษาในครั้งนี้ เพราะปัญหาเรื่องลิงไม่ได้มีเพียงจังหวัดสงขลาหรือจังหวัดลพบุรีเท่านั้นครับ แต่ปัญหาลิงที่มีการสำรวจเนี่ยมีปัญหาถึง47จังหวัดครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศครับ ซึ่งปัญหาคนกับลิง เป็นปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างลุกล้ำพื้นที่ซึ่งกันและกัน การขยายตัวของประชากร ก็กินพื้นที่ของลิง ส่วนลิงอยู่ไม่ได้เพราะแหล่งอาหารถูกเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัย ก็มาหาอาหารอยู่ในพื้นที่ชุมชนแหล่งท่องเที่ยว พื้นที่เกษตรกรรม ไม่เว้นแต่ตามถังขยะข้างทางครับท่านประธานครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ส่งผลในเรื่องของภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว ส่งผลต่อเศรษฐกิจ ทั้งที่หลายท่านได้เห็นไปในตามข่าวแล้ว ผมได้ยิน ได้ฟัง จากปัญหาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และได้เฝ้าดูความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านประธานครับ ท่านประธานลองดูสิครับว่าความเห็นของพี่น้องประชาชนเช่น เมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่คิดจะไปท่องเที่ยวแล้ว ลิงวิ่งเข้าบ้านหมดแล้ว หน่วยงานรัฐปล่อยปละละเลยขนาดนี้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับท่านประธานครับอย่างในคลิปที่ท่านประธานกำลังเห็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ท่านประธานครับ เรื่องแบบนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่สภาผู้แทนของเราจะได้นำเรื่องนี้เข้าไปสู่การแก้ไขโดยด่วน ท่านประธานที่เคารพครับเหตุการณ์ที่มีลิงยกพวกตีกันมันมีทั้งความแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และก็สร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพราะเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ยครับ ในปัจจุบันก็จะเกิดการทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว ปล้นชิงวิ่งราวจากนักท่องเที่ยวก็เกิดปัญหาความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากครับท่านประธานครับ ปัญหาเหล่านี้ จะว่าไปแล้วก็ได้รับการศึกษาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปบ้างแล้วครับ เช่นการเก็บข้อมูลด้านจำนวนประชากรลิงครับ ซึ่งผมก็พยายามไปหาข้อมูลครับ ทั้งจากสำนักวิชาการรัฐสภา และให้คณะทำงานเข้าไปขอข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทุกท่านทราบไหมครับว่า ข้อมูลล่าสุด เมื่อปี 2561 มีประชากรลิงทั่วประเทศเนี่ยครับ 53,000 ตัว ตอนนี้ 5 ปีผ่านไปครับ ยังไม่มีการสำรวจเลยครับ ท่านบอกว่าไม่มีงบประมาณในการสำรวจนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคครับ เพราะหน่วยงานที่รับผิดชอบ ขาดงบประมาณที่จะเก็บข้อมูลประชากรลิงการแก้ไขมันเลยไม่ตรงจุดครับท่านประธานครับข้อมูลที่มีลักษณะนี้จึงเป็นข้อมูลที่ไม่ทันท่วงทีไม่อัปเดตเท่าที่ควรครับ นอกจากนี้ในเรื่องการแก้ไขปัญหาลิงเบื้องต้นครับท่านประธานครับ เพื่อควบคุมประชากรลิงที่สามารถทำได้คือการทำหมันลิงครับ แต่ก็ติดปัญหาเรื่องเดิมครับท่านประธานคือเรื่องงบประมาณในการทำหมัน เพราะต้นทุนในการทำหมันลิงนี่สูงมากครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถ้าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปทำหมันลิงเนี่ยครับต้องใช้งบประมาณตัวหนึ่งเนี่ยเฉลี่ย 2,000 บาทต่อตัวครับ ถ้าจะให้ทางเทศบาลผมยกตัวอย่างทางเทศบาลนครสงขลา ทำหมันลิง100ตัวครับท่านประธานครับต้องใช้งบประมาณกว่า 200,000 บาทครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้า ประชาชน ได้รับความเดือดร้อน เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีท่านประธานทราบไหมครับว่ามีประชาชนในบางพื้นที่ครับ ต้องระดมทุน ระดมทรัพย์สิน เพื่อบอกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยทำหมันลิงให้หน่อย ตกเฉลี่ยตัวละเกือบ 3,000 บาทนะครับท่านประธานครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทำไมเราต้องไปเบียดเบียนพี่น้องประชาชนขนาดนั้นครับ ท่านประธานที่เคารพครับนับวันการทำหมันลิงนี่มันยิ่งยากยิ่งยากขึ้นทุกวันเพราะลิงเป็นสัตว์ที่เรียนรู้พฤติกรรมได้เร็วครับ ลิงนี่เป็นพวกที่เจ็บแล้วจำ หากเห็นพฤติกรรมของมนุษย์ ลิงก็จะมีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนไปนะครับเพื่อที่จะให้ยากแก่การแก้ไขปัญหาเหล่านี้พฤติกรรมลิงครับท่านประธานครับปัญหาลิง ที่กับผม และเพื่อนสมาชิกได้เสนอมา ถ้ามองผิวเผินครับท่านประธานครับอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปัญหาเล็กๆแต่ท่านลองไปถามผู้ที่ อยู่ในพื้นที่ที่ประสบปัญหานะครับ ท่านจะรู้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ ปัญหาเรื่องลิงนี่ ทำให้เมืองบางเมืองนี่กลายเป็นเมืองร้างได้เลยนะครับท่านประธานที่เคารพครับ เพราะไม่มีใครกล้าจะมาท่องเที่ยวไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาทำการเกษตรไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาลงทุน เมื่อไม่มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแล้ว มันก็กลายเป็นเมืองร้างครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมจึงขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน จากทุกพรรคการเมือง ร่วมกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ผ่านการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันเกิดจากลิง ที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวและพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืนของสภาผู้แทนราษฎรต่อไป และผมขอนำเรียนท่านประธานนะครับว่า กับผมขอยืนยันในเจตนารมณ์ ที่จะให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ มันจะได้จบ ในสภาชุดที่ 26 เพื่อเป็นผลงานของท่านสภาท่านประธานและเป็นผลงานของพวกเราทุกคนครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ สภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับนะครับ คณะสมาชิกขององค์กรคริสตจักรสร้างสรรค์